อำเภอห้างฉัตร คู่ที่สี่ยอดฉลามของอบตรุ่งนิรันดร์จากอำเภอสบปราบ พบกับแปดทิศสิทธิ์แสงอรุณจากอำเภอห้างฉัตร รองคู่เอกคู่ที่ห้าพลังหนุ่มสอที่ราบสูงจากอำเภองาวพบกับเสน่ห์ดอกฝ้ายศิษย์นายกทิเบตจากอำเภอห้างฉัตร และคู่ที่หก ซึ่งเป็นคู่เอกในรายการ พบกับสะเก็ดดาวเบิกเลิกยิมจากอำเภอห้างฉัตร พบกับฟ้าแดนเหนือธนศักดิ์ขนส่งหรือศักดิ์โสภาโรงเรียนกีฬาลำปางจากเชียงราย สนับสนุนโดยกำนันสงวนอินทิ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลนาฉัตร ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลนาแก้ว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเมืองลำปาง คุณวิเชียรติ๊บจำเงิน ประกบคู่มวยโดยทีมงานธนศักดิ์ขนส่ง เชิดไทยลูกหนองกระทิงและของฝากลูกนาแก้ว ตัดสินโดยกรรมการชุดอาจารย์อชีวฤทธิ์แสงสอนจากวิทยาลัยการอาชีพเกาะคา อย่าลืมอย่าพลาดเชิญชมมวยเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยต้านภัยยาเสพติดเนื่องในงานประชุมเพลิงพระอธิการแก้วลูนอุคคเตโช อดีตเจ้าอาวาสวัดสุวรรณารามบ้านเกาะยะแม่ยวมในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายน เวลา สิบห้า นาฬิกา ณ เวทีมวยชั่วคราววัดสุวรรณาราม พบกับสุดยอดมวยดังจากทุกสารทิศมาประชันกันบนเวทีเป็นกลาง อย่าลืมอย่าพลาดมวยดีมีกุศลและเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยต้านภัยยาเสพติด รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยคือหัวใจของมวยไทยไทย
เขาจะเอาขึ้นได้
ลังลงเลยน่ะ มันลังลงน่ะ ตัวไม้กุ้งนี่เต้นหรือ อืม ถ้าจะเป็นไม้ยังไงนี่พอหนังสือ ถ้าไปคิดเต่ากระดาษที่สูง ประกาศที่กว่าบ้านเมืองกว่าจะได้ อืมเลยนะมันปิวหมดนะเนาะ ปิวไป คนรับบุรีเป็นค้าเป็น
เออมีแฟนนะเหรอยกของอะ มันมีรักกันนะไม่เป็นไง เออสบายใจอะกับเนี่ย
จะเปิดได้ยังไม่
มันดังเกียร์แล้ว ไฟหูบในหีนแล้วมีเกียร์ทางกระเด็กกระเสียง
ลมออกเนาะ ถ้ามันหู
เชิญชมมวยเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยต้านภัยยาเสพติด เนื่องในงานประชุมเพลิงพระอธิการแก้วลุนอุคคเตโช อดีตเจ้าอาวาสวัดสุวรรณารามบ้านเกาะยะแม่หยวง ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบห้านาฬิกา ณ เวทีมวยชั่วคราวหน้าวัดสุวรรณารามหมู่สี่ตำบลนาแสงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง จัดโดยผู้ใหญ่บุญธรรมหลวงชัยผู้ช่วยดนัยเป็งวังผู้ช่วยจันทิพย์นามเมืองสอบตล้วนพรหมธาดา รองประธานสภาสมบูรณ์ทองชาติและคณะศรัทธาบ้านก่อยะแม่หยวงทุกท่าน พบกับสุดยอดมวยดังจากทุกสารทิศ มาประชันกันบนเวทีเป็นกลาง
โอ้หมอเอ้
พบกับมวยก่อนเวลาคู่ที่หนึ่งเพชรกล้าลูกนาแก้วจากนาแก้วตะวันออกพบกับ
ยไปหูบหมด
มีไฟกันบอก
ไฟฟ้าสอนาติดจากเกาะคา
นะ ก็มันฮ้อนนะที่
คู่ที่สองจอมโหดจิ๋วสบปราบพิทยาคมจากอำเภอสบปราบพบกับเพชรช่างยนต์จิตโยจากแม่ทัพ คู่ที่สามมวยหญิง เพชรน้ำหนึ่งลูกพระธาตุจอมปิงจากบ้านจอมปิงพบกับปานทองสบปราบพิทยาคม
เอายาเอายามันออกมันน้ำพีน้ำพี
อันนี้เกียร์เกียร์ดีมันออกแล้วก็
จากอำเภอสบปราบ คู่มวยในรายการคู่ที่หนึ่ง
พอพอพอมันดังเลย
ยกเพชรโรงเรียนกีฬาลำปางจากเชียงรายพบกับซุปสยามสอบตรุ่งนิรันดร์จากอำเภอสบปราบ คู่ที่สองซุปเปอร์เจ๋งศิษย์นายกพิเดชจากอำเภอห้างฉัตร
ลุกลุกตะกี้แล้ว
พบกับก้องฟ้าศิษย์ป๋าไกรจากโรงเรียนกีฬาลำปาง
ลุกมาแล้ว นั่งอยู่รุมแล้วมันน่ะ
คู่ที่สามต้นกล้าลูกนาแก้วบ้านนาแก้วตะวันออกพบกับปิ่นเพชรศิษย์ครูตีจากอำเภอห้างฉัตร
ปีนเข้าไปมันได้น่ะ
คู่ที่สี่ยอดฉลามสอบตรุ่งนิรันดร์จากอำเภอสบปราบ พบกับแปดทิศศิษย์แสงอรุณจากอำเภอห้างฉัตร รองคู่เอกคู่ที่ห้าพลังหนุ่มสอที่ราบสูงจากอำเภองาวพบกับเสน่ห์ดอกฝ้ายศิษย์นายกพิเดชจากอำเภอห้างฉัตร และคู่ที่หกซึ่งเป็นคู่เอกในรายการ พบกับสะเก็ดดาวเบิกเรื่อกินจากอำเภอห้างฉัตรพบกับฟ้าแดนเหนือธนศักดิ์ขนส่งหรือศักดิ์โสภาโรงเรียนกีฬาลำปางจากเชียงราย สนับสนุนโดยกำนันสวงอินทิ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลนาแสง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลนาแก้ว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเมืองลำปาง คุณวิเชียร ชิดกันเงิน
เจ็ดหนึ่ง
ประกบคู่มวยโดยทีมงานช่างศักดิ์
สองสามสี่ สี่ ทดสอบเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ สี่ห้า ทดสอบ
มันมาคนพอมาแล้วมันผูกมันนะ โอ้โหเจ็บแล้ว